พงศาวดารภูตเทพตอนที่ 336 ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับสามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับก็คือตกประมาณตอนละ1บาท 1.5 บาทนะครับโดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับสามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับหรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ ธิดาเทพศักดิ์สิทธิ์หมิงเย่หวูซวงรูปลักษณ์แบบนั้นในอาณาจักรมังกรนี้ถือว่าติดอันดับหนึ่ง10ยอดฝีมือมีข่าวล่ำลือกันว่านางบุกไปที่นิกายเทพอสูรเพียงลำพังแม้จะได้รับบาดเจ็บแต่ก็สังหารผู้เยี่ยมยุทธถึง2คนได้ลมปราณที่โดดเด่นและดูน่าเกรงขามแบบนี้แต่ก็ยังเป็นสตรีที่มีใบหน้าอ่อนโยนและงดงามมากนักปฏิเสธไม่ได้เลยว่านางเป็นคนที่สมบูรณ์แบบจริงๆ
และก็มีอีกทางนั้นนะ เขาเป็นคนของนิกายอัคคีสวรรค์เยียนหยาง
เยียนหยางงั้นเหรอคนผู้นั้นไม่ใช่ว่าเป็นจักรพรรดิเพลิงที่ในรอบ100 ปีให้หลังเป็นเจ้านิกายแห่งสวรรค์หรอกเหรอคิดไม่ถึงเลยว่างานชุมนุมเล็กๆแบบนี้จะได้เห็นคนดังในชาติก่อนตั้งหลายคนเยียนหยางเป็นผู้เปิดยุคสมัยของนิกายอัคคีสวรรค์ในยามนั้นนิกายอัคคีสวรรค์ทรงพลังต่อกรนิกายเทพอสูรจนแทบอยู่หมัดน่าเสียดายต่อให้นิกายทั้ง6จะแข็งแกร่งเพียงใดก็ไม่อาจสยบเหนือฟ้าได้แม้แต่ต่อสู้กับพวกอสูรศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่มีทางจัดการได้รวมถึงไปยังแดนของบรรพชนอีกด้วยยิ่งไม่ต้องพูดถึงจักรพรรดินักปราชญ์นั่นจักรพรรดินักปราชญ์พลังที่สามารถสยบได้แม้แต่ฟากฟ้าฐานการบ่มเพาะในโลกใบนี้ไม่มีทางเอาชนะมันได้หรอกมันเป็นอุปสรรคยากที่สุดในการเอาชนะได้แล้วหลังจากที่ประสบโลกมาหลายร้อยล้านปีก็ควบคุมพื้นที่ทั้งหมดอยู่ภายใต้ฝ่ามือแม้แต่ความพยายามของข้าเพียงลำพังคนเดียวก็ยังไม่อาจต่อกรจนต้องจบชีวิตลงข้าจำเป็นจะต้องมีสหายมากกว่านี้ ธิดาศักดิ์สิทธิ์แห่งบันทึกฟ้าอนาคตเจ้านิกายอัคคีสวรรค์ครั้งนี้ถือว่าได้มาก็คุ้มค่าแล้วกูเปิดเจ้าพอจะรู้วิธีติดต่อกับพวกหมิงเย่หวูซวงและหยินหยางสองคนนั้นได้ไหมเอ๊ะเจ้าอย่ามาสร้างเรื่องให้ข้าสิไหนเลยข้าจะมีคุณสมบัติมากพอไปเจอพวกเขาได้กันล่ะอย่างมากสุดก็แค่รู้ว่าเขาพักอยู่ที่ไหนในที่แห่งนี้เท่านั้น เนี่ยหลีเจ้าทำเอิกกระเลิกไปสิสองคนนั้นเป็นแขกผู้มีเกียรติของนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์เชียวนะ
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเยือนที่นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ ตัวข้าคือคนของนิกายบันทึกฟ้านามฉินเย่ และเช่นเคยเหมือนกับครั้งไหนๆ ครั้งนี้เราจะจัดงานประมูลเล็กๆขึ้นกัน และจะมีสมบัติมากมายจากทั้ง3สำนักในการเข้าประมูลในครั้งนี้ด้วย ขอเชิญทุกท่านประจำที่ด้วย ขอเริ่มประมูลที่ตัวแรกมันเป็นจิตอสูรสายเลือดมังกรระดับเติบโตดีเยี่ยม มังกรปฐพีโลหิตข้าง
โอ้แค่ระดับเติบโตดีเยี่ยมเองงั้นเหรอ จิตอสูรสายเลือดมังกรน่ะ
10,000 ศิลาวิญญาณ 11,000 11,500 12,000
ศิษย์น้องหนิงเอ๋อถ้าหากศิษย์น้องต้องการจิตอสูรสายเลือดมังกรระดับเติบโตขั้นมหัศจรรย์แล้วก็ข้าสามารถซื้อมันให้เจ้าได้นะ
ข้าไม่ต้องการหรอก ไว้เดี๋ยวข้าจะให้จิตอสูรระดับเติบโตขั้นพระเจ้านะ เนี่ยลี 27,500 ศิลาวิญญาณ นี่เป็นตัวที่6แล้วที่ถูกขายไปต่อไปจะเป็นลูกสุดท้ายแล้วนะเจ้าค่ะ ยินดีกับทุกท่านด้วย
นิกายอัคคีสวรรค์ศิษย์อย่างพวกเขานี่ช่างร่ำรวยเสียจริงๆ สมกับเป็น6นิกายใหญ่เลยฮะ6ตัวจิตอสูรนี่พวกเขาเอากลับไปจนหมดเลยเหรือนี่
ต่อไปจะเป็นการประมูลขายขวดแก่นจิตอสูรซึ่งแก่นจิตอสูรนี้ก็ได้รับการประเมินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันอยู่ในระดับดาราสวรรค์จะขอเริ่มเปิดประมูลที่ 10,000 ศิลาวิญญาณค่ะ มีท่านใดสนใจหรือไม่คะ
แก่นจิตอสูรนี่นับว่าเป็นสิ่งของที่จะช่วยเสริมแกร่งให้กับจิตอสูรได้ นี่คิดจะเปิดสิ่งของล้ำค่าตั้งแต่แรกเริ่มเลยงั้นเลยกูเปิดช่วยข้าเอามันมาหน่อยสิ วางใจได้เลย 1 11,000 ศิลาวิญญาณ 11,100 12,000 ศิลาวิญญาณ 12,100 13,000 อ่ะ1เฮ้ยช้าก่อนฮะดูไปก่อนเถอะหน้า 13,100 คนบนโต๊ะนั้นน่ะกำลังแข่งกันเองแล้ว เจ้าเด็กบ้านี่คงคิดจะซื้อให้เจ้าเนี่ยหลี่นั่นสินะ 15,000 ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่มีเงินแล้ว 15,100 นี่กูเป่ยมีเงินมากขนาดนั้นเลยงั้นเลยในตัวข้ามีอยู่แค่ 30,000 ศิลาวิญญาณเอง เพียงแค่จิตสูงถึงขนาดนั้นต้องทุ่มขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ในเมื่อน้องกู่อยากได้เช่นนั้นข้าจะยอมให้น้องกู่ไปก็ได้นะ ยอมของชิ้นนั้นเจ้ายอมให้ข้าอย่างนั้นเลย 16,000 เห็นหรือเปล่ามีผู้คนมากมายต่างก็อยากได้ทั้งนั้น หากเจ้าไม่มีเงินก็อย่าได้เอิกกระเลิกให้มากนะ มันเป็นเรื่องน่าหัวเราะสิ้นดี แต่ว่าน้องกู่สามารถสู้ราคาได้อยู่แล้วนี่ ของมันแน่อยู่แล้วล่ะ 17,000
ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเสนอแล้วสินะเจ้าค่ะ เช่นนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับศิษย์พี่ท่านนี้ด้วย เพียงแต่ว่าทุกคนไม่ต้องกังวลไปยังมีแก่นจิตอสูรอยู่อีก5 ขวด
เอ๊ยยังมีอยู่อีกหรอกหรือ
ซึ่งเป็นระดับดาราสวรรค์เช่นกัน
ฮะ น่าเบื่อชะมัด 2,000 นี่น้องกูแกนจิตสูนี้แม้ระดับจะดีอยู่ก็จริง แต่ว่าตอนนี้เจ้าใช้เงินไปมากขนาดนั้น เกรงว่าของดีๆสุดท้ายเจ้าจะซื้อไม่ไหวนะ ไม่ใช่เรื่องของเจ้าข้าคนนี้รำคาญที่สุดเลย เวลามีคนมากังวลแทนข้าว่าไม่มีเงินน่ะ <coughs> ข้าก็แค่อยากเตือนสติเจ้าเท่านั้น หากน้องกูไม่สนใจก็ไม่เป็นไร คนบนโต๊ะนั้นมันอะไรกันน่ะฮ่าฮ่าเจ้ากูเป่ยเจ้าเด็กไม่เอาไหน ไม่แปลกหรอกนะ ถ้ามันจะทำเรื่องพิลึกอะไรแบบนั้น แต่น่าสนใจตรงที่โต๊ะนั้นมีสาวงามถึงสองคนนั่งด้วยนี่สิ
ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน อินเอ๋ออารมณ์ของเจ้านั้นร้ายมากนะต่อให้เจ้าจะงดงามเพียงใด แต่คงไม่มีชายคนใดมาชอบเจ้าแน่ ผู้ชายงั้นหรือฮะข้าหลงอยู่อินเหตุใดต้องเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชายด้วยกันล่ะ ขวดน้ำค้างสวรรค์ ขวดน้ำค้างสวรรค์นี้ถูกปรุงโดยปรมาจารย์โอสถแห่งนิกายบันทึกฟ้าที่รวบรวมสมุนไพรชั้นเลิศต่างๆ หลอมมันจนสำเร็จ พลังของตัวยาแน่นอนว่าเหนือกว่าแก่นจิตอสูรที่สำคัญที่สุดน้ำค้างสวรรค์นี้นั้น สามารถดูดซับปราณได้อย่างง่ายดายช่วยในการฝึกได้อย่างชัดเจนมากขึ้น โห ทุกท่านไม่ต้องกังวลครั้งนี้เราไม่ได้มีแค่ขวดเดียวเท่านั้น แต่เราได้มาจากนิกายบันทึกฟ้าถึง100 ขวด และจะขายเพียงชุดละ10 ขวดเท่านั้น
โหพวกเราไปบ้างเจ้าจะขายเท่าไหร่ 9,500 พวกเรารวมเงินได้10,000 10,000 10,000 11,000
เอ๊ะทำไมมีคนเพิ่มอีกแล้ว แต่ว่ามี100 ขวดรอรอบต่อไปก็ได้ 11,000 เลขเปลี่ยนต่อไปจะเริ่มที่ 10,000 นะ
10,000 12,000
ใครกันนะจะร่ำรวยเกินไปแล้วนะ
ฮ่าฮ่าข้าเอาหมด30 ขวดเนี่ยแหละเฮ้อหลังจากนี้ข้าจะยอมให้ทุกท่านละกันนะ ทุกท่านไม่ต้องกังวลไปหรอก